สิ้นสุดการรอคอยนะครับผมสำหรับชุดแต่งนะฮะของรุ่น RS นะครับผม สวัสดีครับผมกองทัพครับผมisuzuสยามซิตี้สาขาสำโรงนะฮะและที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้นะฮะเป็น mu-X RS นะครับผมรุ่นใหญ่ที่สุดของ isuzu แล้วนะครับที่เปิดตัวมา 2025 ล่าสุดนี้เลยนะฮะกับเครื่องยนต์ Euro 5 นะครับผมและวันนี้นะครับผมมาเสริมความหล่อให้กับ mu-X RS คันนี้นะครับกับชุดแต่งของ Freeform นั่นเองครับผมนะวันนี้เนี่ยมาเพิ่มความหล่อกับชุดแต่ง 25 ชิ้นนะครับใหม่ล่าสุดต้องบอกว่าเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆจากค่าย freeform เลยนะครับผมและวันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้นำรถเข้ามาโชว์นะครับผมต้องบอกว่ามันหล่อจริงนะและยังสามารถอัปเกรดความหล่อได้ถึง 30 ชิ้นนะครับผมซึ่งก็คือคันนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าความหล่อของคันนี้นะฮะมันจะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูเลยครับผม ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะนั่นก็คือชุด Apex นั่นเองครับผมเป็น Apex Edition ด้วยนะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันแรกของประเทศไทยเลยนะที่ผมจะพามาดูนะครับผม รอเดี๋ยวผมไปดูชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับชิ้นแรกนะครับก็เป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้าแบบนี้นะครับผมต้องบอกว่าการดีไซน์เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะลงตัวดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ โทนนะครับตัดสีเงินสีดำนะฮะแล้วก็จะเป็นโทนสีขาวตัดสีตัวรถนะครับผมต้องบอกว่าในส่วนตัวชิ้นล่างเนี่ยนะฮะเขาออกแบบมาเนี่ยคือตามสีตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสีไหนก็ตามนะฮะการดีไซน์ด้านล่างเนี่ยจะตัดสีเดียวกับกันกับตัวรถนะครับผม ก็ออกแบบนะครับมาค่อนข้างสวยนะครับตามสไตล์ของ Freeform นะครับผมไม่ผิดหวังอยู่แล้วในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับผมเรามาดูเซตต่อไปครับที่เขาจะเพิ่มมาให้กับชุด Apex ชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวอักษรด้านหน้าตรงหน้ากระจังแบบนี้นะครับนะฮะเป็นตัวอักษรตัวนูนนะฮะเป็นคำว่า The Next Peak นั่นเองครับโอ้โห หล่อนะหล่อขึ้นจากกระจังหน้าแบบจริงๆเดิมๆเนี่ยมันก็ดูสปอร์ตนะสำหรับในรุ่นของตัว RS นะฮะแต่พอเสริมตัวอักษรเข้ามาเนี่ยนะครับผมเพิ่มความสปอร์ตมากกว่าเดิมอีกนะครับผมแล้วก็ยังคงเดิมฮะยังมีในส่วนของตัวอักษร RS นะครับผมสีเขียว lime green ปักไว้ที่เดิมเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะในส่วนตัวชุดแต่งเซตนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ในเซตต่อไปครับผม ชิ้นที่3เนี่ยในส่วนของตัวด้านหน้ามันจะมีคิ้วตรงนี้ฮะตรงช่อง Air Curtain นะครับมันจะเป็น ตัวคิ้วที่เพิ่มเป็นแบบมีไฟนะครับ เป็นไฟวิ่งแบบ sequential นะครับผมก็เวลาที่เราตีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ รวมถึงนะครับเป็นไฟฉุกเฉินแบบนี้นะครับ ไฟกระพริบมันก็จะติดให้ด้วยนะครับผมก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวชุดกระจังหน้านะครับ หรือว่าตัวชุดแต่งด้านหน้าเพิ่มมาอีก step หนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับกับเซตนี้นะฮะ ในเซตต่อไปนะครับผมจริงๆต้องบอกว่าไอ้เซตตรงนี้ครับเขาเรียกว่าตัวแก้มข้างนะครับที่มันจะต่อจากตัวแก้มของโลโก้เดิมของ RS นะครับผม ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับผม Freeform ก็จะเพิ่มตรงแก้มตรงนี้เข้ามานะครับ เพิ่มแถบยาวเลยนะครับผมก็มันจะเพิ่มมิติเข้ามาอีกนิดนึงนะแต่ทีเนี้ยนะครับ จริงๆ ถ้าในเซต25 ชิ้น ชิ้นนี้ไม่มีนะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดลูกค้าเลิกซื้อในช่วงนี้นะครับ เราฟรีให้นะครับยังเป็นโปรโมชั่นให้อยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจจัดได้เลยนะ แล้วก็เราฟรีในส่วนของตัวเซตแก้มข้างตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ ผมอยู่ไม่นานนะ อยู่ไม่นานนะครับผมในชิ้นต่อไปครับผมก็ มาเจอกับตัวกาบข้างประตูครับผมนะฮะ ตามสไตล์ของชุดแต่งหลาย ๆ ค่ายเนี่ยต้องบอกว่าขาดชิ้นนี้ไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นโลโก้นะครับเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายนะครับผมอย่างของตัวจากค่าย Freeform เนี่ยนะครับก็จะเป็นคำว่า Sport นะครับแล้วก็ลวดลายนะครับโทนแดงโทนดำถึงตัวอักษรคำว่า mu-x นะครับผมตามสไตล์ของค่าย Freeform นะครับผม รวมมาถึงนะครับในเซต25 ชิ้นนะครับมันจะมีเซตนี้มาให้นะครับนั่นก็คือตัวข้อมือจับและว่ามือจับนะครับผมมีตัวอักษร mu-x แบบนี้มาให้สีเขียว lime green นะฮะตามเอกลักษณ์ของ RS กันเลยทีเดียว หล่อนะครับ สีขาวตัดโทนดำนะครับผม ถ้าเป็น RS เนี่ยมันจะตัดโทนดำทั้งคันอยู่แล้วนะครับ รวมถึงสีอื่นๆ ก็ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ มาในจุดต่อไปครับไฮไลท์มันอยู่ด้านหลังนะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของตัวชุดแต่งยังมีตัวกันชนท้ายนะครับผม ดีไซน์โอ้โหหล่อมากนะไม่ว่าจะเป็นเส้นเว้าเส้นโค้งต่างๆนะครับผมมี curve ค่อนข้างสวยลงตัวเลยทีเดียวนะครับผม มากับเซตนี้เลยนะครับเป็นท่อคู่นะเป็นท่อออกเหลี่ยมๆสองฝั่ง ท่อออกเหลี่ยมๆสองฝั่งผมมองว่าไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับกำลังดูดีนะครับกำลังพอดีไม่เลอะนะครับ เซตเนี้ยนะครับไม่ได้ใหญ่เวอร์นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ชุดแต่งและแบบว่าดูแบบไม่รกจนเกินไปนะครับ Freeform ก็อีกหนึ่งค่ายนะฮะที่ ดีไซน์ด้านหลังมาค่อนข้างที่จะลงตัวและอีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับที่มันเป็นตัวเซ็นเซอร์หลังแล้วก็รวมถึงตัว Smart Tailgate with Step Sensor ของทาง isuzu เราเนี่ยจะเว้ามาให้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุดซ้ายและขวานะครับอันนี้คือตรงรุ่นเลยนะครับไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งไม่ได้เจาะเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมและครอบตรงนี้มีเว้ามาให้นะครับเว้าของเดิมมาให้ นะ นี่ลงตัวนะพอดีเลยนะครับงานละเอียดนะงานละเอียดไล่มาตั้งแต่เส้นขอบเส้นยางต่างๆนานาเนี่ยให้ดูงานก่อนเนียนกิ๊บเลย นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยก็คือในส่วนของตัวช่องท้ายตรงนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับตัว Air Curtain ที่อยู่ด้านหน้านะครับตรงหน้ากระจังด้านหน้า อันนี้เขาดีไซน์มาให้เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของอากาศพลศาสตร์นะครับผมการรีดลมการระบายลมได้ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการขับขี่ต่างๆนานาเนี่ยอันนี้เขาให้มา ด้านหลังด้วยนะครับผมก็ช่วยมาอีก step หนึ่งนะครับในการต้านลมได้ดีนะออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วก็สวยเลยนะครับ และถัดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ด้านล่างไปถึงด้านบนแล้วกันนะครับผมถัดขึ้นมาก็จะเป็นตัวคิ้วนะครับหรือว่าตัวกันรอยท้ายนะครับในเส้นนี้เรามีมาให้นะครับในเส้นนี้เรามีมาให้ เป็นตัวดำด้านนะเป็นสีดำด้านบวกกับตัวโลโก้ของ mu-X สีเขียว lime green เช่นเคย นะครับ เซตด้านท้ายมีประมาณนี้และถัดขึ้นมาด้านบน เอาตามเซต25ชิ้นก่อนนะต้องบอกว่าเซต25ชิ้นเราให้ดูตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ยังไม่มีนะครับจริงๆเนี่ยมันจะเพิ่มตรงนี้เข้ามานะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู และในส่วนของเซต25ชิ้นที่มาด้วยนะครับก็จะเป็นตัวอักษรนะครับแบบโลโก้แบบมีไฟนะครับจริงๆเซตนี้มันจะมีอยู่2งานด้วยกันนะจะมีคำว่าตัวอักษร mu-X แบบมีไฟกับเป็นไฟแบบคาดกลางครับเป็นไฟที่ต่อมาตั้งแต่ตัวไฟเลี้ยวนะครับผมตรงโคมไฟท้ายเนี่ยยาวตั้งแต่ด้านซ้ายมาจนถึงด้านขวามันจะมี2แบบให้เลือกลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นโลโก้หรือว่าอยากได้เป็นแบบไฟตรงนั่นเองนะครับผม ในเซตนี้25ชิ้นเรามีมาให้ลูกค้าสามารถเลือกได้2แบบนะครับแต่เซตนี้ไม่มี เซตนี้ไม่มีใน25ชิ้นแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ความหล่อที่มันเพิ่มมากขึ้นนะฮะในส่วนของการอัปเกรดสามารถใส่เป็นคาดท้ายแบบมีไฟเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ได้เลยนะครับลูกค้าก็จะได้เป็น2แบบนะครับแบบ มีไฟคาดยาวแบบนี้พร้อมกับตัวคาดท้ายหรือว่าตูดเป็ดตรงนี้นะครับเพิ่มความหล่อเพิ่มมิติของตัวด้านท้ายเข้ามานะครับเวลาที่เรามองเนี่ยตูดมันก็ไม่ได้กลมมากนะครับมันก็จะมีเส้นสายลวดลายเส้นเว้าเส้นโค้งนะมี curve เข้ามาทำให้มันหล่อมากขึ้นนั่นเองนะครับก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็นะบอกได้เลยนะอยากได้ชุดอัปเกรดในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับเราจัดให้ราคาพิเศษนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนครับตัวนี้ต้องถือว่าเป็นชิ้นเกือบสุดท้ายแล้วนะครับผมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับที่ดีไซน์มาเนี่ยนะครับผมนะความ Sport ของตัวชุดแต่งมันต้องขาดไม่ได้กับตัวสปอยเลอร์หลังนะครับให้มาแบบนี้เป็นชุดครอบนะฮะเป็นชุดครอบไม่ได้เปลี่ยนของเดิมใส่ครอบเข้ามานะครับตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับผมแต่ที่มันจะเพิ่มเข้ามาเห็นไฟแดงๆตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นแบบมีไฟนะครับใส่เพิ่มเติมของเดิมไม่ได้มีมาใน25ชิ้นต้องใส่อัปเกรดฮะ ถ้าอยากได้เพิ่มเติมสั่งอัปเกรดเข้าไปได้ครับตัวนี้จะมีไฟด้วยนะเป็นไฟหรี่เห็นไหม เป็นไฟหรี่นะต่อ จะเป็นไฟที่ต่อจากตรงนี้แหละนะครับถัดขึ้นมาในด้านบนก็จะมีไฟหรี่ด้วยนะเพิ่มความสวยเข้ามาอีกนะครับผม และอีกอย่างก็คือตัวครอบ shark fin นะครับ อันนี้ครอบเข้าไปให้นะครับ เป็นสีดำเงา นะฮะมันจะให้มัน match กับตัวชุดแต่งนะครับ เพราะว่าสีเดิมเขาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับใส่ครอบเข้าไปอีกนะเพิ่มความหล่อของตัว shark fin เข้าไป อันนี้จะอยู่ในชุดแต่งนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะในส่วนของตัว RS นะครับอัปเกรดชุดแต่ง Apex จากค่าย Freeform นะครับผมที่เราเจ้าแรกเลยนะที่ได้รีวิวนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังรอคอยอยู่ ออก RS ไปแล้วความหล่อมันยังไม่สมใจนะฮะอยากได้ชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับมาแล้วนะครับจากค่าย Freeform ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเซลล์กองทัพ isuzu ครับผมมีชุดแต่งเซตไหนนะครับผมที่หล่อๆโดนๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้เซลล์กองทัพขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ